สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 ครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นชินกันสักเท่าไหร่ เมื่อคืนขออภัยนะครับที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับพอดีมี ภารกิจสำคัญภารกิจเร่งด่วนนะครับที่โผล่เข้ามาแบบไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเลยฮะกว่าจะเสร็จสิ้นธุระตรงนั้นก็5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วก็เลยตัดสินใจว่าไม่ทำคลิปดีกว่าเดี๋ยวยกยอดมาในช่วงกลางวันของวันเสาร์วันนี้ แล้ววันนี้แน่นอนนะถ้าเราเจอกันในก่อนเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายอย่างเงี้ยในรอบดึกๆประมาณสัก4 ทุ่มผมก็จะมาเจอกับทุกคนเป็นคลิปที่2น่าจะโอเคกว่าเนาะ สำหรับเรื่องราวที่เตรียมนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังในคลิปรายการวันนี้เราจะพูดถึงเปโดร อคอสตาครับ แชมป์โลก moto3 เมื่อปีที่แล้วนะครับนักแข่งหมายเลข37ขวัญใจพ่อยกแม่ยกคนใหม่ ในขณะนั้นคือเบอร์37ฮะแต่พอขึ้นมาใน moto2 ปีนี้เนี่ย เจ้าตัวใช้เบอร์51เพราะว่าเบอร์37ของเขานั้นมันไปซ้ำกับออกุสโต เฟอร์นันเดสซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมทีมในทีม KTM นั่นแหละฮะ คือกฎกติกาของ MotoGP ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่า เบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไปซ้ำกับนักแข่งที่เขาอยู่ก่อน เราแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนฮะ จะต้องหาที่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับจะไปใช้ซ้ำไม่ได้เราจะต้องให้เกียรติรุ่นพี่ที่อยู่ก่อนนั่นคือกฎกติกาครับ ดังนั้นเจ้าหนูมหัศจรรย์คนนี้ก็เลยเปลี่ยนจาก37มาเป็น51กับผลงานที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเพราะว่าเจ้าตัวนั้นจบแค่อันดับที่12ครับ จริงๆแล้วการซ้อมการ qualify เนี่ย อาจจะมาได้ไม่โดนใจ FC สักเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าความกดดันต่างๆนี่มันทวีคูณ เราอาจจะมองนะครับว่าก่อนหน้านี้ทำไม test มาดีเหลือเกินนะครับการ test เขาได้สร้างเซอร์ไพรส์นะครับใน การทดสอบสนามใหม่ที่มันดาริก้าเซอร์กิตหรือแม้จะกระทั่งการ test ในที่เซปังเนี่ยเวลามาเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าสุดๆจริงๆนะครับเรียกว่า ทำให้จอมเก่าทั้งหลายที่อยู่ใน moto2 มาก่อนเนี่ยต้องผวาแล้วโอ้โหเนี่ยไม่ธรรมดานะกับการขึ้นมาปีแรกนะฮะแต่พอซ้อมพออะไรมาปุ๊บเราก็ได้เห็นนะครับว่า เจ้าตัวเองก็ยังคงมีความเขาเรียกว่านะความกดดันอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้รวมทั้งในการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์นะครับที่ทำไมถึงอันดับร่วงอันดับเรียกว่าผลงานอาจจะ เรียกว่ามีตีไว้ประมาณครึ่งๆอะฮะเพราะว่านักแข่งเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่รอดปลอดภัยประมาณ 25 26 คัน ถ้าผมจำผิดอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวก็ จบอันดับที่ 12 ก็ตีไว้ครึ่งๆซะแล้วกันนะฮะ แต่ผมเองเนี่ยกลับมองนะครับว่าจริงๆแล้วเขายังมีคุณสมบัติของเปโดร อคอสตาคนเก่าคนเดิมเมื่อ Moto3 ปีที่แล้วอย่างชัดเจนฮะ จะสังเกตได้ว่าที่เจ้าตัวอันดับร่วงออกไปเพราะว่าเจอเจ็คดิกสันนะฮะเรียกว่าเบียดออกไป เอาเรียกง่ายว่ากระแทกกันแซะกันออกไป นะครับก็คือสตาร์ทในตอนแรกเนี่ยก็คือเจ็คดิกสันก็เบียดปุ๊บทำให้เขาในอันดับร่วง ตอนแรกกล้องยังไม่ได้จับฮะเรายังไม่ได้ทราบว่าเพราะอะไรกันแน่อาจจะไปสตาร์ทพลาดยังไงหรือเปล่าหมายถึงว่าพลาดด้วยตัวเองครับ แต่พอสักพักหนึ่งอ๋อได้รู้เลยนะครับถึงบางอ้อเลยนะครับว่าโดน ดิกสันเบียดออกไปนอก track จนทำให้เจ้าตัวหลุดไปอันดับท้ายเลยนะฮะ ก่อนที่จะไล่เสียบไล่แซงคนนั้นคนนี้ขึ้นมาจริงๆเขาขึ้นมาใน top 10 เสียด้วยซ้ำครับ แต่ก็มาผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่นะครับในช่วงท้ายเกมเลยทำให้จบอันดับที่ 12 ก็ถือว่า เป็นอันดับที่ส่วนตัวผมมองว่าใช้ได้ฮะ ยังคงเรียกว่าสามารถที่จะไล่ทอนอันดับได้เร็วนะฮะทุกคน ดังนั้นเราจะไปหวังพึ่ง เราจะไปหวังแบบว่าเปโดรคนเก่ายังคงอยู่หรือเปล่าณขณะนี้เท่าที่ผมมองดูนะฮะผมว่าเขาอยู่เต็มเปี่ยมนะฮะ แม้ว่าจะมีนักแข่งจอมเก๋าที่อยู่ใน moto2 เนี่ยหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแซมโล ไม่ว่าจะเป็นออกุสโตเฟอร์นันเดส นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กใหม่ที่มีประสบการณ์แล้วแต่เริ่มที่จะแรงขึ้นมาอย่างผู้ชนะนะครับในสนามแรกก็คือซิลิติโนเวตตินะฮะหมายเลข 13 เนี่ย ผมคิดว่าเปโดน่าจะต่อสู้เพื่อกลุ่มหัวแถวได้ นะครับ น่าจะต่อสู้ได้ถ้าไม่เกิดอะไรที่มันเป็นเหมือนสนามที่แล้วก็คือเหตุไม่คาดฝัน โอเคล่ะถ้าเกิดว่าเขาพลาดเองอาจจะออกสตาร์ทมาไม่ดีแล้วอยู่ๆเจอไล่แซงไล่เสียบขึ้นมาเนี่ย อันนั้นก็คือเราไม่ให้เครดิตของนักแข่งเขาพลาดเองไง ออกสตาร์ทมาแล้วปุ๊บบานออกไปเองไม่มีใครทำโอเคนั่นก็คือเขาพลาดเองออกสตาร์ทมาหรือว่าจะกี่รอบก็แล้วแต่พลาดล้มไปเองอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของนักแข่งแต่นี่ก็คือออกสตาร์ทมาแล้วก็เจอคนอื่นเขาเบียด เจอคนอื่นเขาก็แทกออกไปนั่นก็คือเรายังคงให้เครดิตของนักแข่งอยู่นะครับในอันดับการไล่อันดับที่ 26 ในขณะนั้นเนี่ยมาจบใน top 10 ได้ ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยยิงคือจบอันดับที่ 2 นั่นผมว่าไม่ธรรมดาครับกับปีแรกนะฮะ สิ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวก็คือการแซงครับ เขาสามารถที่จะแซงได้ ไม่ว่าจะเป็นทุกกรณีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียบนอกเสียบในนี่ก็คือเป็นคุณสมบัติหนึ่งของแชมป์ที่ผมสังเกตเห็นนะครับว่าแชมป์โลกในทุกยุคทุกสมัยจะมีข้อนี้ ก็คือสามารถที่จะสร้างโอกาสการขึ้น การแซงได้ตลอดนะครับไม่ใช่จะมามองว่าความได้เปรียบในเรื่องของทางตรงความได้เปรียบในเรื่องของเครื่องยนต์ของรถแข่งอย่างเดียวนะครับมีจังหวะที่คู่แข่งพลาดเมื่อไหร่จะพลาดมากพลาดน้อยเนี่ย สามารถเสียบแซงได้หมด นี่ก็คือครบถ้วนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะทุกคน อคอสต้าจะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือก็โดนแซงง่ายเกินไปด้วยครับ นะฮะคือในรุ่น Moto3 เนี่ยเขาโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสามารถที่จะเก็บเกี่ยวความสำเร็จได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ในขณะที่คู่แข่งคนสำคัญพลาดนี่ก็คือเป็นความสำเร็จใน Moto3 เมื่อปีที่แล้วครับ ก็คือสร้างความฮือฮาตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ ก่อนที่จะมีพลาดพลั้งบ้างก็คือคำว่าพลาดเนี่ยหมายความว่าอาจจะโดนเสียบแซงไปแบบง่ายๆนั่นเรามองในเรื่องของ Moto3 แต่ถ้าใน Moto2 นี่มันเป็นรถสเปคเดียวกันหมดเลยครับเพียงแต่ต่างกันแค่ แชสซีตัวถังฮะบางทีมคาเหล็กนะครับบางทีมก็ใช้อย่างอื่นไปอย่างนี้นั่นก็คือมันจะเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับแต่ KTM เอาจริงๆนะผมมองว่าพวกเขาเป็นทีมที่ มีศักยภาพที่ดีที่สุดเลยนะฮะใน Moto2 ในตอนนี้อยู่ที่ว่านักแข่งเองเนี่ยจะสามารถให้ข้อมูลทีมงานได้ดีแค่ไหน คือให้เปรียบกับทีม KTM ใน Moto2 ผมเปรียบว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่เลยครับ นะเปรียบเป็นทีมยักษ์ใหญ่แต่จะพลาดหรือเปล่าอันนี้การสื่อสารกันในทีมในนักแข่ง การเก็บข้อมูลต่างๆในแต่ละสนามตรงนี้แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่คาดการไม่ถูกก็คือกรณีของเปโดรนี่แหละนะครับที่อยู่ๆแล้วก็ไปโดนเจ็คดิกสันเนี่ยเบียดตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะฮะทุกคนดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าสิ่งที่แฟนๆของนักแข่งหมายเลข51คนนี้เฝ้ารออยู่ก็คือ เขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้ ต่อเนื่องกัน2รุ่นเนี่ย ได้เลยไหมฮะมาร์ค มาร์เกซก็ยังทำไม่ได้ วาเลนติโน รอสซี่ก็ยังทำไม่ได้เอาจริงๆมันไม่มีใครทำได้นะฮะที่ก้าวขึ้นมาจากรุ่นเล็กในปีแรกแล้วก็เป็นแชมป์โลกเลยแล้วก็ก้าวขึ้นมารุ่นต่อไปในปีแรกก็เป็นแชมป์โลกเลยเนี่ยดังนั้น moment นี้ผมเชื่อว่า แฟนๆ MotoGP อยากเห็นมากๆครับ กับวัย 17 ปีย่างๆ 18 คือเปโดรน่าจะ 18 ปีเต็มประมาณกลางปีฮะถ้าผมจำไม่ผิดหน้าวันเกิดเขาเดือนเกิดเขาน่าจะประมาณพฤษภาคมหรือเปล่าถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดขออภัยนะครับแต่ผมจำได้คร่าวๆว่าน่าจะประมาณกลางเดือน ดังนั้น ในปีนี้ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าสมมติว่าเจ้าตัวคว้าแชมป์โลกได้ Moto2 แล้วอายุก็จะไปเต็ม 18 เนี่ย ประเด็นมันน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตเจ้าตัว แน่นอนนะฮะว่า KTM ผมมองว่าตอนนี้นักแข่งล้นสต็อกแล้วล่ะ ถ้าคิดแทน KTM นะอันนี้เดี๋ยวเราทิ้งความสำเร็จของเขาไว้เราทิ้งสนามแรกไว้ แต่เพียงเท่านี้ จากนาทีตรงนี้ไปผมจะวิเคราะห์อนาคตแล้วล่ะนะ คือถ้ามองตรงนี้ KTM มีความจำเป็นที่จะต้องดันเจ้าตัวขึ้นไปไหม ผมว่าไม่มีความจำเป็นฮะเพราะว่านักแข่งนี่สดๆทั้งนั้นเลยครับ ทีมโรงงานแบรดบินเดอร์มิเกลริเวร่านี่คือเด็กสร้างของ KTM โดยแท้จริงครับ อันนี้ยังไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะฮะที่จะโล่2คนนี้ออกไปความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่ให้เวลาสัก2ปีถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆค่อยว่ากัน แล้วในทีม Tech 3 แน่นอนครับว่าก็เขาเคลมว่าเขาเป็นทีมโรงงานนั่นแหละใช่ฮะก็คือ Tech 3 KTM นะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นทีมรองทีมหลักอะไรทั้งนั้นเพราะว่ารถสเปคต่างๆก็ได้ใช้เหมือนกันนะฮะแต่เรมี่ การ์เนอร์กับราอูล เฟอร์นันเดสนี่คือนักแข่งที่มีโปรไฟล์ดีที่สุดใน rookie หน้าใหม่ทั้ง 5 คนปีนี้ ดังนั้นยิ่งไม่มีความจำเป็นใหญ่เลยนะครับที่ จะเอาพวกเขาออกไป อย่างน้อยต้องให้เวลา 2 ปี นอกจากว่าราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยจะมีการ ฉีกสัญญาจะมีการอะไรอย่างไรหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวเองก่อนหน้านี้เราได้ทราบผมได้ทำคลิปหลายหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับว่า มีปัญหาอยู่คืออาจจะไม่ค่อยพอใจศักยภาพเครื่องยนต์ของ RC16 ของทาง KTM สักเท่าไหร่นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะฮะแต่การแข่งขันจริงก็คงจะต้องให้เวลานักแข่งได้ปรับเนื้อปรับตัวในสถานการณ์จริงนะครับว่าจะปรับอะไรอย่างไร ดังนั้นถ้าจะมองว่าถ้าจะดันเปโดขึ้นมาใน KTM เนี่ยผมว่าปีหน้าน่าจะยังยากครับต่อให้เจ้าตัวอยากไปนะ KTM เนี่ยผมว่าน่าจะตัดออกไปเลยครับ หรือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าสมมติปีนี้ไม่ได้แชมป์โลกล่ะ แต่อาจจะได้ตำแหน่งหัวแถวจะเป็นที่เท่าไหร่ผมไม่ทราบได้เนี่ยอยากจะอยู่ต่อเขาอยากอยู่ต่อแน่นอนฮะ แม้กระทั่งว่าต่อให้ได้แชมป์โลกเขาเองเขายังมองว่าเขายังอยากจะอยู่ต่อเพื่อที่จะได้ให้ทำสถิติเทียบเท่ากับโยฮันซาโก้ที่เป็นแชมป์โลก moto2 ปี 2015-2016 อยากจะแบบว่าเป็นแชมป์2ปีติด มันน่าสนนะครับแล้วประกอบกับเจ้าตัวอายุแค่18เอง คือเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะแค่18ย่าง19ดังนั้นมันมองแล้วมันยังไม่มีความจำเป็นที่จะแบบว่าขึ้นมารุ่นใหญ่ ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามองข้ามช็อตต่อไปอีกสมมุติว่า เจ้าตัวอาจจะเคยบอกว่าผมอยากจะอยู่ moto2 อีกสัก2ปีนะต่อให้ผมคว้าแชมป์โลกเนี่ยผมก็ยังอยากจะอยู่เพื่อปีที่2จะได้คว้าแชมป์เบิ้ลเหมือนกับโยฮันซาโก้เขาเจ้าตัวอาจจะเคยพูดนะฮะแต่ นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ในอนาคตสมมติว่าจะคว้าแชมป์มาปุ๊บแล้ว KTM ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังว่าไม่มีความจำเป็นที่ดันขึ้นมาแล้วทีมอื่นล่ะ ทีมอื่นนะฮะนักแข่งสเปนเนี่ยย่อมเป็นที่หมายปองของทีมอื่นเขา มันก็แน่นอนนะครับว่าอย่าลืมว่าเปโดก็ยังมีนักแข่งรุ่นพี่นะครับที่ยังคงสงวนท่าทีอยู่กับต้นสังกัด line up นักแข่งนี่มันมีโอกาสที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในปีนี้มีแค่3คนแล้วใช่ไหมครับที่สัญญาเนี่ยอยู่ถึงปีหน้ามาร์ค มาเกส93ของเรปโซน่าอีกคนหนึ่งฟรังโก มอร์บิดาลีหมายเลข21ของ SRT ไม่ใช่ขออภัยของ Yamaha อีกคนหนึ่ง เปโก้ ฟรานเชสโก บัญญายาหมายเลข63ของ Ducati Factory อีกคนหนึ่งดังนั้นเหลืออยู่ 21 คน นะครับ21 คนมันจะเป็นเก้าอี้ดนตรีอาจจะมีการสับเปลี่ยนและนักแข่ง อาจจะมีใครตกงานไปหรือเปล่าเรายังไม่ทราบได้เพราะว่าเพิ่งจะเป็นสนามแรกครับยังวัดอะไรไม่ได้ฮะ บางคนนะฮะทีมก็ยังคงเรียกว่ารอดูอยู่คือเข้าใจนะครับว่าต่อให้จะเป็นผลงานดีแค่ไหนในสนามแรก ต่อให้จะเป็นผลงานเลวร้ายแค่ไหนในสนามแรกเนี่ยมันยังไม่พอนะครับที่จะตัดสินว่าควรจะเอาเขาไว้หรือควรจะเอาเขาออกไป ดังนั้นอนาคตของเปโดร อคอสตาในตอนนี้ผมก็มองว่ามันออกได้ทุกทางเลยในปีหน้าครับ ก็คือ ต่อให้เจ้าตัวคว้าแชมป์โลกหรือไม่คว้าแชมป์เนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่นักจะมีบางทีมให้ความสนใจมันมีครับ หรืออาจจะเจ้าตัวอยากจะยืนยันความคิดเดิมผมอยากจะอยู่ moto2 ต่อไป อย่างน้อยๆการอยู่ใน moto2 ต่อไปเนี่ยมันเป็นการดีตรงที่ว่า KTM ก็จะใจชื้นขึ้นมาหน่อยโอเคล่ะนักแข่งเขาไม่ได้รีบแล้วก็ยังอยู่ในรั้วชายคาของค่ายส้มอยู่เช่นเดิม นะครับในตรงนี้ ผมเข้าใจนะครับว่า KTM เขาพยายามจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะ เอานักแข่งในสังกัดของตัวเองเนี่ยเอาไว้ ครั้งหนึ่งนะครับทางเจ้าสำนักใหญ่ของค่ายส้มเขาพิทไบเลอร์นะครับบอกมาว่า พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาราอูเฟอร์นันเดสเอาไว้ ดังนั้นราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทาง KTM เขาประเมินว่าน่าห่วงที่สุดในตอนนี้ น่าห่วงตรงที่ว่าเจ้าตัวจะโดนคนอื่นก็กล่อมไปทีมอื่นนะนะฮะหรือน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเจ้าตัวไม่ happy กับ RC16 เนี่ย เอาละว่าผมไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ KTM อาจจะมีความคิดนี้หลุดออกมาก็ได้ ดังนั้นมันเป็นแผนสำรองที่ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาราอูไม่อยู่กับ KTM ต่อไปผมว่า แผนสำรองนั้นก็คือดึง เจ้าหนูเปโดร อคอสตาขึ้นมาแทน อย่างน้อยเอาขึ้นมาแล้วโอเคละนะฮะก็คือยังคงอยู่ในเด็กใน control ในสังกัดเดิม ไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยาก ผมเข้าใจว่าราอูเขาน่าจะมี อะไรที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับทาง KTM ยังไม่ได้ว่าคิดไกล เด็กคนนี้เขาอยู่เป็นฮะ เขาจะค่อยๆก้าวไปทีละ step ครับจะไม่ค่อยผลีผลามไม่ค่อยที่จะวู่วามในการให้สัมภาษณ์ในการตอบสื่อในการอะไรเนี่ยยังกับนักแข่งที่มากประสบการณ์ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ย อายุแค่ยังไม่ถึง20เลยประสบการณ์ใน premier class ไม่ใช่ใน MotoGP รุ่นเล็กกลางใหญ่ยังคงน้อยมากครับแต่ดูความคิดความอ่านของเขาเนี่ยผมว่าอยู่เป็นฮะ ดังนั้น ไม่น่าจะเป็นแผนที่ผมจะวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเลยนะว่าโอเคกันไว้ ผมมองตอนนี้ลาวเฟอร์นันเดสยังไม่ชัวร์นะครับทุกคน หลังๆมาเนี่ยโอเคล่ะเจ้าตัวอาจจะดูสงบนิ่งขึ้นเยอะ ท่าทีอาจจะรู้สึกว่าโอเคละ ไม่ได้เกลี้ยกล่อมเหมือนเดิม จากที่โอ้โหนะในปลายปีที่แล้วเนี่ยแบบถึงขนาดว่าฟัดคือเขาอาจจะเหมือนประมาณว่า ผมเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะรู้จักต่อรองได้ด้วยถ้า KTM จะให้ผมอยู่เนี่ยจะต้องเอาน้องชายผมมาขับให้ KTM ขนาดนั้นเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือไม่ธรรมดาครับอาจจะเป็นในเรื่องของผู้จัดการส่วนตัวด้วยคนที่ดูแลคนที่จัดหาทุกสิ่งอย่างนะครับ ดังนั้น ราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยผมยังมองว่า <laughs> ยังไม่นะฮะยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะ happy กับ Tech 3กับเครื่องยนต์ของ KTM กับ RC16 ได้ ดีมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดว่า ผลงานมันยังไม่ประจักษ์สักเท่าไหร่ในครึ่งฤดูกาลนะครับผ่านพ้น10สนามแรกไปเนี่ยเอาง่ายๆว่า สิ่งที่จะทำให้เรา เรียกว่าปลื้มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า5คนเนี่ยเขาต้องดีที่สุด นะครับเขาจะต้องดีที่สุดนะ แต่ในตอนนี้เขาดีที่สุดไหมมันก็ยังมองยากครับดังนั้นก็คงจะต้องรอระยะเวลาอีกหลายปีไม่ใช่อีกหลายสนามขอไปฮะดังนั้นพ่อยกแม่ยกทั้งหลายนะครับรวมทั้งผมด้วยนี่แหละนะฮะก็บอกกันตรงๆอย่างนี้ไปเราไม่ต้องอ้อมค้อมนะฮะว่า เจ้าหนูเปโดร อคอสต้าเนี่ยผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าเขาจะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ แม้ว่าจะซ้อมจะ qualify มาไม่ถูกใจ พวกเราสักเท่าไหร่ก็ตามทีแต่ได้เห็น moment การไล่แซง ได้เห็นความคิดความอ่านนะครับได้เห็นท่าทีหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันสนามแรกไปเนี่ย คิดว่ามีอนาคตที่ดีแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นนักแข่งที่เนื้อหอมมากๆในปลายปีนี้คอยดูนะทุกคนโอเคนะครับคืนนี้จะเตรียมเรื่องราวตรงไหนมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังก็คอยติดตามนะครับแล้วก็เรื่องราวของฟอร์มูล่าวันด้วยเสร็จสิ้นการทดสอบการ test ไป2วันนี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีเหตุดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งน้องเล็กอเล็กซ์อัลบอนอังสุสิงห์ของเรานะครับเดี๋ยวจะเก็บเรื่องราวมาเล่าต่อในช่อง F1 Thailand นะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเรื่องของเสื้อตอนนี้ไซส์ L หมดแล้วนะครับขอบคุณที่มาอุดหนุนนะฮะเหลือแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ XL แล้วก็ 2XL นะครับยังคงมีอยู่ในตอนนี้อยากจะให้มันหมดเร็วๆเพราะว่าผมจะได้ทำเสื้อลวดลายใหม่ออกมาสักทีแฟนๆมาเก็ตก็อยากให้คุณปุ้ยทำลายมาเก็ตมาให้หน่อยนะจัดให้ครับลายของแฟบลายของเปกโก้ลายของซูซูกิกำลังเตรียมอยู่ในตอนนี้แต่ถ้ามันยังคงไม่หมดสต็อกยังคงเหลือผมก็ยังคงทำไม่ได้นะครับดังนั้นก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะครับเรียกว่าติดต่อกันมาได้ในไลน์ในลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ในใต้คลิปทุกคลิปนั่นแหละนะครับไซส์ L หมดย้ำนะครับตอนนี้เหลือตัวละ159 บาทสั่ง2ตัว ส่งฟรีครับถ้าสั่ง1ตัวค่าส่งตัวละ30 บาทนะครับทุกคนลากันไปก่อนเจอกันใหม่คืนนี้ครั้งหนึ่งรักษาสุขภาพให้ทุกคนสวัสดีครับ